สีที่มงคลที่สุดสำหรับเทศกาลนี้ก็คือสีแดงค่ะ ซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮั่วไช้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา มีแต่ความสุขและร่ำรวยตลอดปีค่ะ ในเทศกาลตรุษจีนไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆ สีที่มงคลที่สุดสำหรับเทศกาลนี้ก็คือสีแดงค่ะ สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ ที่มีความหมายว่ามีพละกำลัง ความร้อนแรงและสว่างรุ่งโรจน์ค่ะ และด้วยความหมายที่กล่าวมานะคะ ชาวจีนจึงยกให้สีแดงเป็นสีมงคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งโคมหรือสิ่งต่างๆ ในวันตรุษจีนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สีที่มงคลสำหรับปีนี้และทุกๆ ปีก็คือสีแดงค่ะ รองมาก็จะเป็นสีทองนะคะ ศาสตร์ไทยและศาสตร์จีนในความหมายของสีเนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้ใครที่บอกว่าสีแดงเป็นสีที่ไม่ดี ไม่เกี่ยวกับตรุษจีนนะคะ ตรุษจีนยังสามารถใส่สีแดงได้ค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาของมงคลในปีนี้นะคะ รถ Mustang Mach-E สีแดงคันนี้นะคะ สามารถเพิ่มความมงคลและสิริมงคล เพราะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ หา Mustang Mach-E สีแดงต้องที่ AMG Auto ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ